เมื่อวานเราได้ติดตามโสเภณีที่มาจากเมียนมา วันนี้ยังมีโสเภณีจากประเทศเพื่อนบ้านที่ข้ามมาจากประเทศลาวนะครับ ซึ่งจะมาในพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็เข้ามาในบ้านเรา มีการสั่งเป็นออเดอร์เข้ามาด้วยนะครับ พื้นที่ที่เข้ามาเยอะที่สุดก็คืออุดรธานี ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคาถ้าเกรดเดนก็เกรด A อยู่ที่1,200 ถ้าธรรมดาพ่อก็พอถ้าธรรมดาก็อยู่ที่1,100ครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ถ้าไม่นั่นก็มี800ก็มีแต่ว่า 1,200เนี่ยเดี๋ยวเขา
อ๋อ
ที่ผมส่งให้ลูกค้า take care ดีมาก
เอาเหรอ
เอาใจลูกค้าดีที่ผมส่งให้
ยังสาวไหมยังสาวหรือยังอายุเยอะ
สาวสวย
นายหน้าค้าผู้หญิงรายนี้เข้ามาชักชวนนักท่องเที่ยวชายทันทีที่เข้าไปใกล้ด่านพรมแดนจังหวัดหนองคาย โดยอ้างว่ามีหญิงสาวชาวลาวอายุเพียง 17-18 ปีพร้อมให้บริการทางเพศ และเมื่อตกลงกันได้ ก็จะพาไปเปิดห้องพัก แล้วนำหญิงสาวชาวลาวมาส่งให้ เขาอ้างว่าหญิงชาวลาวที่เข้ามาขายบริการทางเพศที่นี่ หลังจากเดินทางเข้าไทยแล้ว จะหมุนเวียนไปใน 4 จังหวัด คือหนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น และสกลนคร โดยมีทั้งที่มีนายหน้าคอยหาลูกค้า และนำไปส่งตามที่พัก แฝงอยู่ตามร้านคาราโอเกะริมทางและซ่อง ซึ่งที่นิยมมากสุดคือจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากเป็นเมืองใหญ่ มีลูกค้าใช้บริการจำนวนมาก จุดที่ผมยืนอยู่นี้จะได้ว่าเป็นย่านเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานี ห่างจากนี้ไปไม่มากนัก บรรดานักเที่ยวเรียกว่าบ้านรู ซึ่งเป็นสถานที่ที่กระบวนการค้ามนุษย์นำหญิงสาวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาค้าบริการทางเพศครับ บ้านรูเป็นที่รู้จักของชายนักเที่ยว เพียงเดินเข้าไปในซอยอดุลยเดช 7 ไม่ลึกนัก จะพบกับชายฉกรรจ์ที่อาศัยเงามืด ยืนรอเรียกลูกค้า โดยทันทีที่เห็นชายคนนี้จะเข้ามาชักชวนให้ซื้อบริการทางเพศจากหญิงชาวลาว
ครับพี่มาเที่ยวสาวปะครับ
ครับ
ครับผม มีครับผม ไปดูไหมล่ะเดี๋ยวพาไปดูที่บังกะโลเดี๋ยวเอามอไซค์พาเพิ่นไปเบิ่งไป พาเพิ่นไปเบิ่งผู้สาวบังกะโล ชั่วคราวใช่ชั่วคราวเหรอครับนี่ไง
มันเรทราคายังไง
800 บาทชั่วคราวรวมค่าห้อง ก็คือรวมค่าบังกะโลเลยเป็น800ชั่วโมงชั่วคราวแต่ค้างคืนก็ค่อยว่ากันแต่ค้าง
และเมื่อนักเที่ยวมีท่าทีสนใจ เขาจะพาไปยังโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งภายในมีการเตรียมสถานที่ไว้สำหรับการค้าบริการทางเพศโดยเฉพาะ ร้านคาราโอเกะริมถนนมิตรภาพ ช่วงระหว่างจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานี เป็นอีกย่านหนึ่งที่มีหญิงสาวชาวลาวแฝงอยู่จำนวนมาก โดยจำนวนไม่น้อยที่เต็มใจเข้ามาทำงานที่นี่ ทั้งที่รู้ดีว่าสิ่งที่ต้องทำคือการค้าบริการทางเพศ
เขาบอกเราถ้าเรามาสมัครเขาก็จะบอกว่าเราวันนี้เราต้องแบบยังไงทำงานแบบต้องรับแขกยังไงหรือว่าจดออเดอร์ยังไงอะไรนะเขาก็บอกเรา
เขาฝึกให้ก่อนไหม
เขาก็ฝึกถามว่าฝึกไหมก็ฝึกนิดหน่อยอะค่ะ
ทำไมจึงคิดจะมาทำงานที่ไทยครับ
อย่างว่าแล้วเราความรู้ไม่เยอะใช่ไหมล่ะถ้าทำงานที่นู่นก็เงินเดือนมันก็ได้น้อยอะ เงินเดือนมันก็ได้น้อยแล้วก็อาจจะแบบเลี้ยงครอบครัวไม่ได้อย่างเงี้ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
บ่อยครั้งที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการวางแผนจับกุมหญิงชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าบริการทางเพศในไทย แต่ดูเหมือนว่านับวันหญิงเหล่านี้จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นวัชระชัยคล้ายพงษ์ถ่ายภาพ ทัชยันวาหรักษ์เนชั่นทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณทัชยันไม่เพียงแต่ในพื้นที่อีสานเท่านั้นนะคะ ก็มาถึงในกรุงเทพก็มีหลายจุดเลยนะที่สาวๆชาวลาวแบบนี้เต็มใจเข้ามาค้าบริการ
ครับ นะครับพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้าติดตามห้องข่าวฉุกเฉินครับ